สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาทรงกำคอไม้ขี้เหล็กนะครับตัวนี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่งนะครับจัดส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับจ่ายที่หน้าบ้านได้เลยนะครับราคานี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทมีอุปกรณ์ให้ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ มีลูกดอกให้หนึ่งลูกนะครับยางหนึ่งชุด ท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์หนึ่งชุดนะครับตามนี้เลย ปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสตามตัวอย่างที่เห็นนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ตามนี้นะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับแนะนำให้ติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์จะดีที่สุดนะครับจะปลอดภัยที่สุดนะครับกดเบอร์ถูก นะครับก็โทรมาเลยนะครับ โทรมาสั่งซื้อสั่งรุ่นบอกรุ่นบอกราคาบอกชื่อที่อยู่มาทางโทรศัพท์ได้เลยนะครับง่ายที่สุดปลอดภัยที่สุดนะครับ นี่ครับ เป็นงานกำคอ นะครับไม้ขี้เหล็ก ประกบคู่กับชุดราง เค วัน นะครับตัวนี้ราง เค วัน ไกกล่อง Easy Lock นะครับตัวนี้มีตัว Easy Lock นะครับตัว Easy Lock เนี่ยเป็นตัวช่วยล็อกนะครับ ในกรณีที่ เงี่ยงลูกดอกเรามันสั้นนะครับลูกดอกบางค่ายจะไม่เท่ากันนะครับ บางค่ายก็ทำเงี่ยงข้างหลังสั้นนิดเดียวนะครับ ผมก็รับมาเหมือนกันนะครับลูกดอกผมไม่ได้ทำเองนะครับผมบอกไว้ก่อนทำไม่ทันนะครับเฉพาะปืนก็ทำไม่ทันอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ ในกรณีที่เงี่ยงลูกดอกมันสั้นเราดึงเข้าเลยไม่ค่อยถนัดนะครับตรงนี้มันมันดึงเข้าเลยก็ได้นะครับ ดูนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ดันเข้าใช้มือเดียวอาจจะยากหน่อยนะครับนี่ครับ ดันเข้าแบบปกติเลยก็ได้นะครับเนี่ยครับ เอาเราจับเงี่ยงลูกดอกดันเข้าเลยนะครับแบบปกติเลยก็ได้นะครับ หรือในกรณีที่เราจับเงี่ยงลูกดอกไม่ถนัดเนี่ยมือเราลื่นหรือว่าอะไรเนี่ยเราก็ผลักตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็กดตัวนี้ช่วยนะครับ ผลักเงี่ยงลูกดอกไว้นิดนึงแล้วก็กดตรงนี้ช่วยนะครับ เนี่ยเนี่ยครับ ผลักเข้ามาให้มันชนนะครับแล้วก็กดช่วยนะครับ แล้วก็จะมี safe นะครับป้องกันการลั่นนะครับ ปลด safe ยิงได้ปกตินะครับ ระบบไกเรารับประกันให้ตลอดชีพนะครับสึกหรอมีปัญหาตอนไหนสามารถส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับซ่อมให้ฟรีดูแลให้ฟรีตลอดชีพนะครับ เนี่ยครับถ้ามีปัญหาได้ในอนาคตนะครับ สิบถึงยี่สิบ ปียังสามารถส่งกลับมาเคลมได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับระบบกลไกภายในเราออกแบบมาแน่นหนาแข็งแรงเกรดสแตนเลสเป็นเกรดแข็งนะครับไม่สึกหรอง่ายนะครับการรับประกันให้ตลอดชีพไปเลยนะครับอย่าไปแกะไปรื้อภายในนะครับผมจะบอกทุกคลิปนะครับ ระบบไกเนี่ยถ้าจะให้รับประกันห้ามให้ ห้ามไปดัดแปลงห้ามไปแกะไปแงะห้ามให้มีรอยตอกรอยเจียนะครับให้กลับมาในสภาพสมบูรณ์นะครับถอดแค่น็อตออก ถอดน็อตสามตัวแล้วส่งกลับมานะครับถ้ามันมีปัญหาในอนาคตนะครับ แต่ว่าผมคิดว่า สิบถึงยี่สิบ ปีใช้ไปเลยครับไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะว่าระบบไกเนี่ยผมทำให้มันล็อกแน่นนะครับแล้วก็ เกรดสแตนเลสที่นำมาทำเนี่ยเป็นเกรดแข็งเลยนะครับลูกดอกไม่กัดกร่อนได้ง่ายนะครับทำให้ไม่สึกหรอได้ง่ายนะครับ ผมกล้ารับประกันให้เลยตลอดชีพนะครับ นะครับ ไม่ค่อยมีนะครับไอตัว ไม้ขี้เหล็กเนี่ย หายากอยู่นะครับ ได้มาทีละน้อยนะครับประมาณนี้นะครับ ใครที่เห็นก็รีบสั่งนะครับ ก็มีอีกไม่กี่ตัวนะครับที่เอามาโชว์เนี่ยก็เตรียมจัดส่งลูกค้านะครับ ก็จะมีพวกที่กำลัง ทำงานอยู่นะครับกำลังทำงานกำลัง ประกอบกำลังขึ้นพันท้ายนะครับ ก็มีอีกไม่เยอะนะครับใครเห็นก็รีบสั่งเข้ามานะครับ รางเป็นราง เค วัน ปลายรางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีรูรับสาย พี อี ตรงนี้นะครับสาย พี อี จะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับเวลาใช้งานนะครับลูกดอกจะอยู่ข้างบน นะครับสาย พี อี จะอยู่ข้างล่างนะครับเวลาเรายิงนะครับมันก็จะพุ่งออกมาตรงนี้หมดนะครับพุ่งออกมา ไอ้รูข้างล่างเนี่ยครับ สายมันจะล็อกอยู่ในรางนะครับอยู่ใต้ร่องลูกดอกนะครับลูกดอกอยู่ข้างบนนะครับ สายจะอยู่ข้างล่างนะครับ เวลาเรายิงเนี่ย มันจะไม่มี โอกาสที่สายมันหย่อนลงไปพันกับปีกกับยางนะครับเวลายิง สายจะออกตรงรูหมดนะครับพุ่งออกตรงรูหมดนะครับทำให้มีความปลอดภัยนะครับลูกดอกไม่ติดขัดนะครับสายไม่ไปพันกับปีกกับยางนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงเรื่องลูกดอกจะกระชากกลับมาทำอันตรายต่อเราหรือว่าเรายิงไปแล้วลูกดอกขาดทิ้งอย่างเงี้ยหมดปัญหาแน่นอนนะครับตัวนี้ เพราะว่ามันสาย พี อี มันฝังอยู่ในร่องรางนะครับมันจะไม่มีโอกาสเลยนะครับ มันจะไม่มีเปอร์เซ็นต์ ผมกล้ารับประกันให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับว่ามันจะไม่ติดขัดนะครับ ถ้าเราใช้งานแล้วเราเวลาเรามัดนะครับให้มัด ปมเชือกไว้ใต้ลูกดอกนะครับแล้วก็ ไล่สายให้มันตกลงไปในร่องนะครับให้ลูกดอกอยู่ข้างบนอย่าให้สายขึ้นมาพันกับลูกดอกด้วยนะครับต้องให้สายอยู่ข้างล่างนะครับสายอยู่ในร่องตลอดเลยนะครับ เวลาเรายิงเราก็เช็คดูนะครับยกลูกดอกขึ้นมาเช็คดูแล้วก็เขย่าเขย่าให้สายมันลงไปอยู่ข้างในร่องนะครับ จะปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรับประกันให้เลยว่าไม่ติดขัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่ผมใช้งานมาไม่เคยติดขัดแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ อย่างรุ่นก่อนๆนะครับที่ผมทำเนี่ยเอาสายไปพาดไว้ตรงปีกเนี่ยจะมีอาการติดขัดอยู่บ่อยๆนะครับบางทียิงไปก็ ลูกดอกขาดทิ้งนะครับมันจะไม่ค่อยกระชากกลับมาหรอกครับเพราะว่าสาย พี อี เราหนึ่งร้อยปอนด์เนี่ยมันขาดทิ้งส่วนใหญ่มันจะขาดทิ้งเพราะว่ายางทุกวันนี้มัน มันก็แรงนะครับแข็งนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับยางไม่ค่อยแข็งนะครับมัดยางกันยาวๆเนี่ยก็มีโอกาสกระชากกลับมาได้นะครับ หรือว่าท่านใดที่เอาไปใส่สายใหญ่ ร้อยห้าสิบ สองร้อยปอนด์อย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะมีโอกาสกระชากกลับมาได้นะครับถ้าเป็นรางรุ่นเก่าที่เอาสายพาดไว้ตรงปีกนะครับส่วนตัวนี้ใส่ไปเลยนะครับ ร้อยห้าสิบ สองร้อยปอนด์ สองร้อยยี่สิบปอนด์เนี่ยใส่ไปเลยไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าสายมันอยู่ข้างในยิงยังไงมันก็พุ่งออกไปข้างหน้ามันจะไม่มีโอกาสที่มันไปพันกับปีกกับยางเลยนะครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้หายห่วงแน่นอนนะครับ เป็นทรงกำคอนะครับ กำคอไม้ขี้เหล็กราง เค วัน ไก Easy Lock นะครับ รูปทรงให้ดูไกลๆรูปทรงก็จะประมาณนี้ครับคล้ายๆปืนลูกซองนะครับประมาณนี้นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับรวมส่งนะครับตัวนี้ อุปกรณ์ทุกอย่างสามารถสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับยางชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับลูกดอก ลูกละห้าสิบบาทท่อ พี อี ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ สั่งซื้อเพิ่มได้นะครับอุปกรณ์พวกนี้นะครับเผื่อเราอยากเอาไป ไปเสริมไว้นะครับ เผื่อยิงไปติดตรงติดตองเงี้ยนะครับ ก็สั่งซื้อไปพร้อมกันเลยก็ได้หรือว่าจะสั่งซื้อทีหลังก็ได้ถ้ามันมีมันเสียหายค่อยสั่งซื้อทีหลังก็ได้นะครับหรือจะสั่งซื้อไปพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ ถ้าอยากได้นอกเหนือจากที่เราให้ไปในชุดนะครับ มีจำหน่ายทุกอย่างนะครับอย่างไกก็มีจำหน่ายนะครับไกเนี่ยไก Easy Lock เรา ขายในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนี่คือรวมส่งเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ใช่ไปตั้งราคาสองร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็ไปบวกค่าส่งเพิ่มอีกห้าสิบบาทมันก็เป็นสามร้อยห้าสิบอยู่ดีนะครับอันนี้คือเราพูดราคาเต็มมันก็เลยดูเหมือนจะแพงนะครับแต่ว่าเนี่ยเรารวมค่าส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือสามร้อยห้าสิบแล้วรวมส่งเรียบร้อยนะครับจะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วก็ระบบไกเนี่ยซื้อไปเฉพาะไกเราก็รับประกันให้ตลอดชีพนะครับ ซื้อไปเอาไปทำเองก็ช่างนะครับ ขอให้เป็นไก Easy Lock ของช่างคิวเนี่ยส่งกลับมาเราเคลมให้นะครับเราดูแลให้เราซ่อมให้ฟรีทุกกรณีนะครับนอกจาก นอกจากจะไปรื้อไปแกะไปตอกสลักนะครับมีรอยเจียรอยตอกรอยบุบมาอันนั้นเราไม่รับประกันนะครับ จะซื้อมาจากไหนก็ช่างนะครับจะซื้อต่อมือกันไปก็ช่างนะครับถ้าแกะออกมาแล้วเป็นไก Easy Lock ของช่างคิวเนี่ยส่งกลับมาเคลมได้ทุกกรณีนะครับ ซื้อไปเฉพาะไกก็รับเคลมนะครับเราซ่อมให้ฟรีเลยนะครับ ส่งมาได้ครับถ้ามีปัญหานะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับชุดรางเฉพาะชุดรางก็มีขายนะครับเฉพาะชุดรางก็คือจะได้เฉพาะรางไปเลยนะครับส่วนพันท้ายเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับครอบไกก็ไม่เกี่ยวนะครับชุดรางก็คือได้ชุดรางทั้งชุดนะครับ มีไกมีรางนะครับมีที่ล็อกท่อมีปีกแล้วก็มีอุปกรณ์ท่อลูกดอกยางให้นะครับครบชุดเนี่ย เฉพาะชุดรางเนี่ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับชุดราง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็คือไม่มีพันท้ายนะครับไม่มีพันท้ายไม่มีครอบไกนะครับ เฉพาะชุดบนนะครับ ก็คือพร้อมใช้งานนะครับเอาไปทำพันท้ายใส่ก็ใช้งานได้เลยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับชุดรางนะครับ เรามีจำหน่ายอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับรางเปล่าก็ขายนะครับรางเปล่าก็มีนะครับ ขายทุกอย่างนะครับ มีอุปอ่ามี อุปกรณ์เกี่ยวกับ ปืนยิงปลาเรามีจำหน่ายทุกอย่างเลยนะครับ ใครอยากได้อะไรก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับ เนี่ยครับช่องทางการติดต่อนะครับ ฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ ต้องการรุ่นไหนแบบไหนราคาเท่าไหร่ โทรมาสั่งซื้อได้เลยนะครับ ตามนี้ครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ